เอาละครับรุ่นใหญ่นะโมพีม มีนะโมมีพีม แล้วมีใครอีก มีนะโมมีพีม มีปาวาน แล้วก็มีปาโลมา แล้วก็มี โอ้หลายคนนะห้ามตูครับ นักกีฬาเจ็ตสกี ชิงแชมป์โลกมาแล้ว สูสีกรรมการบอกเล่นต่อไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นก้อนเมฆกระชากลากเลยลูกนี้ออกข้างไป
ไปแม่ไปลูกไปแม่ไป สีชมพูใครเป็นประตูอะโปรแกรมเหรอโปรแกรมค่ะ
ครับเป็นลูกทุ่มของสีแดง
นี่ของเราโปรไฟล์
ทุ่มยาวมา ลูกนี้ยิงกันที่อุ้ยออกข้างไป เบอร์หมายเลข9ครับฉายาเขาโรนัลโด
ใครอ่ะ <laughs> ชื่อกีฬาสียังไม่ได้เหรอหมายเลข9อ่ะ
เจ้าคุณสีแดงครับจับตามองให้ดีครับผู้เล่นคนนี้ โยนยามาไม่ผ่านเจ้าหยกพอดีเจ้าคุณลองหนึ่งลอกไม่ผ่านผู้เกียร์ตัวแรกมาที่แดนกลางกระชากลากเลยทำได้ติดเครื่องทำได้ติดเครื่องแล้วลูกนี้ว่าไง
ไปไป เจ้าคุณโอ้ยเย้ ไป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  เร็วแม่
ยังได้อยู่มาที่ปกป้อง ลูกนี้เปิดมาออกไปแล้วลูกนี้โอ้ย
ไปตลาดเจอมา
ระวังด้วย
ระวังเท้าเพื่อนนะลูกสงสารเขา
ซาเวีย หลอกตัวเองหนึ่งครั้ง เบอร์9ครับฉายาครับเมสซี่ซาเวีย
วิ่งหาช่องดิพัด
มาโดยเจ้า
รับบอลนะเพื่อนเร็ว
ก้อนเมฆ มองซ้ายมองขวาก้อนเมฆว่ายังไงยังไม่ทุ่ม
พัด
ขยับหน่อยทุ่มยาวมาเจ้าคุณว่าไงของบอลดูเจ้าคุณยังไม่คืนมาที่ก้อนเมฆจะขาอ่อนไหมยังไม่อ่อนลูกนี้มาออกไปแล้ว
ขยับ แม่มาลูกมา
ออกไปแล้วลูกตั้งเตะ จากเขตประตู ช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจครับคู่หนึ่ง ยาหม่องน้ำ ปลาถ้วยทอง
ทำ ไปแม่ไป
สนับสนุน
แม่
ข้าวเกรียบ จะ ข้าวเกรียบอะไร ฮาราก้า
มีแต่ตัวเล็กๆกว่าสีชมพู
เป็นลูกทุ่มครับปกป้องทุ่มยาว
เอาลูกเอา
มาที่เมสซี่ซาเวียกระชากหลอกตกเข้าซ้ายยังไม่ยิงหลอกซ้ายหลอกขวาก้อนเมฆมาไงก้อนเมฆยังไม่อยู่เอาอยู่แล้วก้อนเมฆลองนี้ว่าลูกนี้เป็นลูกเตะมุม ก้อนเมฆ
กลัวแล้วนี่แหละ
ครับ โอ้บุกหนักครับตอนนี้สีแดงครับมันจะเล่นสั้นหรือยังไงกันครับลูกนี้เอาไงดีลูกนี้โยนยาวๆ
เอ้ยไม่ธรรมดานะสีชมพูอ่ะ เฮ้ยตาตีโอ้ย
ข้างตัวเข้ามือผู้รักษาประตูครับ
คุณปู พัดระวัง
เอาไปที่เจ้าหยกเจ้าหยกมองซ้ายมองขวาลองหนึ่งลองสองอันนี้แหละหักขวาอันนี้บอกว่าเขามาขึ้นมาที่มังกร
มา
ยกกระชากลากเลยลูกนี้ยังไม่พ้นเกียร์อะไรยกไว้บกมองซ้ายขวาแทงแนวลุกมายังไม่พ้นถูกปาวานสกัดออกไปได้
ใครนี่ใครนี่ใครนี่
คู่นี้ใครชนะจะไปชิงวันที่ 26 นะครับ เป็นลูกทุ่มของ
แม่เชียร์เธอแม่
สีแดง ว่ายังไงทุ่มมาที่พัตเตอร์พัตเตอร์ของมาดูพัตเตอร์เป้ามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ผ่านมือโปรแกรมโยนยาวลูกนี้จะยิงแรงนี่
โอ้ย
ที่สอง เจ้าช่วยกล้วยทอด
อย่าร้อนอย่าร้อนใจเย็นตั้งสติหน่อยลูก
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปลาปิก้า
โอ้ยเกือบแล้ว
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เออเดี๋ยวนี้ไหมน่ะ ไป
สามล้อเมืองย่าโมปะทะลงไป
เลยเลยเร็ว โอ้ยนิดเดียว
ยังไม่เรียบครับตอนนี้โอ้ยิงลูกนี้
เอาใหม่เอาใหม่ ดีดีลูกดีดีเอาอีก
ปีกซ้ายปีกขวาของสีแดงนี่อันตรายนะ ขึ้นเกมทางด้านข้างนี่อันตรายนะครับสีแดงนี่จับตาดูให้ดีเอาพัตเตอร์กับก้อนเมฆ ตอนนี้เจ้าพีมยังสีชมพูเจ้าพีมยัง ขึ้นเกมทางด้านปีกซ้ายยังไม่ได้ เสียงเพื่อนตะโกนบอกชมพูเอาหน่อยชมพู
หายเจ้าคุณ
ชากล่างเลยเจ้าคุณลูกนี้ว่าไงขาอ่อนล้มลงไปกรรมการบอกที่ของท่าน
ใครน่ะใครน่ะใครน่ะ
ให้บอลที่แดนข้างเจ้าพีมทันไหมลูกนี้ไม่ทันแล้ว
ใครนี่ ตรงกลาง ที่เจอเจ้าคุณเมื่อกี้เนี่ย
ทุ่มยาวมาที่ปกป้องมาที่ก้อนเมฆว่าไง
คนไหนคะเสื้อสีชมพูชมพูเนี่ยอยู่กับข้างเนี่ยนี่แม่วิ่งมาอ้อม
ตาเบียเมสซี่มาที่เจ้าคุณเจ้าคุณมองซ้ายขวาหลอกยังไม่ให้เจ้าคุณขึ้นมาก้อนเมฆก้อนเมฆว่าไงเติมเล็กให้มา
กับเสื้อแดงขาวอ่ะคนนั้นใคร ซาเวีย
ที่แดนกลางขึ้นมาที่นโมนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหลอกซ้ายหลอกขวาขาอ่อนล้มลงไป
สีแดงใช่ไหมคะสีชมพูแม่อ๋อสีชมพู ถ้าคนนี้นโม
กรรมการทนไม่ไหวบอกว่า
อันนี้เหรอนี่เหรอน้องเสื้อแดงขาวเนี่ย
ลูกนี้เกิดการฟาวล์เกิดขึ้น
อันนี้ซาเวียอ๋อ ดีอยู่นะเบอร์ 9แค่นี้
อันตรายครับประตูผู้รักษาประตูระวังให้ดีนะครับสามารถยิงเข้าได้เลยนะครับลูกนี้ เจ้าพีมว่าไงพีมมองซ้ายมองขวา
ว้าว
พับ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 ออกข้างไป โอ้ ยังเรด้ายังไม่ตรงครับเจ้าพีมขอโทษเพื่อนบอกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เมสซี่ซาเวียเบอร์ 9ครับนี่ครับลงมาแล้ว ว่ายังไงจะมาล้วงบอลแดนกลางครับ ขออนุญาตเอาลูกบอลนะส่งลูกบอลให้ด้วยนะครับลูกบอล
บอลหาย ไม่มีใครไปเอาให้เออตามไปเอาอยู่
เจอหรือยังครับเจอแล้วเรียกมาได้เลยครับ ประตูยังไม่มาครับรอสักครู่เอาละครับ ศูนย์หน้าทนไม่ไหวแล้วตอนนี้มีการขยับตำแหน่งเอาเจ้าคุณขยับไปที่แดนหน้าเมื่อไหร่จะยิงสักทีขอจับ อะไรครับยิงลูกนี้
เดี๋ยวกล้องแม่ได้ยินแต่เสียงเรา
ต้องขึ้นมาข้างหน้าแล้วตอนนี้สตาฟของสีแดง
เต็มที่เต็มที่
เอาละครับผู้เล่นสำรองทั้งสองทีมตอนนี้ เริ่มมองแล้ว โปรแกรมครับเขาจะทำยังไงเขาจะยิงเข้าเลยไหม
ดูประตูเราดิ
โปรแกรมโยนยาวมาให้หน้าโมลูกนี้สกัดไม่ได้โดยซาเวีย มาที่เจ้าซาเวียปกป้อง
ดูที่ป้องเขาสนใจแล้ว
มาที่เมฆได้หมดเมฆหลอกซ้ายหลอกขวาหลอกที่ว่าทำได้โดยเอ็นร้อยลงมาซาเวียแดนกลางยังไม่พ้นอีกไปกระชากลากเลยให้มาที่แดนกลางที่ให้ไปลูกนี้พี่บอลให้มาแดนกลางลูกนี้
โอ้ยมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บอกให้ได้
ซ้ายขวาโมตาซาเจ้าพีมากระชากแล้วติดด้วยนะครับนี่ครับ เอาติดด้วยลูกนี้ยิง ทนไม่ไหวก็ยิงประตูตัวเองเลยตอนนี้ เอา
ไปไม่ต้องเชื่อ
เป็นลูก corner ของสีแดงว่าไงครับลูกนี้จะทำยังไง
เอาเร็วรับเร็ว
ว่ายังไงดีว่ายังไงเอาเล่นซ่อนแล้วลูกนี้ไว้ฮึบโอ้โหลูกนี้กระชากไปเรียบร้อย
เอ้ ยดีมากลูกดีดี
หนึ่งแก้วโอ้โหลูกนี้หลอกได้สวยงามครับ เอาละครับ สีแดงบุกหนักครับชมพู ว่ายังไงจะต้านทานสีแดงได้ไหม
เปิดไปเลยเออ
แดงโยย ข้ามอีก ทุ่มยามา
ไปไปไป
สีแดงว่าไง
ไปเลยเร็วเร็วคุณยิง
ขยับมา
เฮ้ยเอาไปเลยโอ้ยเบาไปแล้ว
ยังไม่เรียกโยนยาวไปอีกครั้ง
อ๋อ
แหมอีกทีมนี้ก็ผัดกันลุกผัดกันรับสีชมพูนี่อาศัยจังหวะ
โอเตอร์ดีดีดี
เกมรับแล้วก็โต้กลับนะครับ
มั่นใจหน่อยลูก
สีแดงนี่ยังบุกต่อเนื่องแต่ยังไม่มีประตู
ขึ้นไปพอดขึ้นไป
เกิดขึ้น ว่ายังไงสีแดง ปกป้องมองซ้ายมองขวาโยนยาวๆอีกครั้งนึง
พอแล้วพูดบ่อย
ข้ามอีก
ต้องประตูดิเฮ้ย ต้องประตูดิ
อ่ะ
ให้มันติดดิเตะบอลน่ะ
ไม่เริ่มไม่เล่นต่อบอลแล้วครับตอนนี้โยนอย่างเดียวครับไม่มี
เออล่มเหรอ
แล้วผมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้
การต่อบอลแล้ว ต่อแล้วตอนนี้เริ่มมีการเซตบอลแล้ว ดีมาก ต้องฝึกการต่อบอลด้วยครับเซตบอลต่อบอลกับพื้น
ได้
เอาโอถือไปต่อก็ได้ข้างล่างมันไม่ค่อยเหมาะ
มา
ว่ายังไง
ไม่ฮึบเท่าไหร่เลย
สีแดงทีม สีแดงนี่เต็งหนึ่งครับทุกสำนักนี่ให้เลท การ เต็งหนึ่งของแชมป์เลยปีนี้สีแดง
เข้าสิ
แต่ว่าเล่นไปเล่นมาเริ่มสูสี เริ่มสูสีกับสีชมพูแล้ว
ไม่ฮึบเท่าไหร่
เอาละครับเขตอันตรายแล้วครับเป็นลูกโทษโดยตรงยิงเข้าได้ประตูเลยนะครับ
เออ
ฮอตไปสาวฮอตโคตรเลย
เอาละครับยิงเข้าได้ประตูเลย วันนี้จะมีการเสียน้ำตากันเกิดขึ้นไหมจับตาดูให้ดี
โอ้ย
ฟองแตกครับ
เฮ้ยฮึบฮึบหน่อย
ออกแล้ว
ฮึบฮึบหน่อย
เริ่มนาทีทอง วันนี้อาจจะได้เห็น
ก็แม่ฮึบฮึบหน่อยฮึบฮึบหน่อย
ภาพน้ำตา ของใครหลายๆคนนะอาจจะมีน้ำตา นะ ของความผิดหวังก็ได้ เอาละครับ ให้มาลูกนี้ซาเวียหลอกอยู่ซาเวียให้มาเจ้าคุณว่าไง มานี่ ก้อนเมฆพัวพันอยู่ ได้บอลแล้วสกัดยาวมาเอาแล้วครับเจ้าคุณไม่ยอมสกัดยาวมาที่แดนกลางไปแล้วติดเข้าแล้วไป ยิงครับพี่
อืม
นึกว่าเรียบร้อยไปแล้วเรียบ เอาละครับสีแดงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้เวลาก็ใกล้เข้ามาของครึ่งเวลาแรก นะลูกละ10 นาทีเท่านั้นนะ
กี่นาทีเนี่ย
10 นาทีแล้วได้ยินเสียง
ครับดูเวลาให้ดีนะครับโยนยาวๆลูกนี้ไป
ใกล้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเอาแล้วครับ